นี่คืออาหารจานเดียวค่ะเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะหิวมากเลยค่ะ ขอทานข้าวก่อนนะคะหิวมากหิวมาก <chuckles> หิวมากค่ะ ปั่นแตงไทยทำทำแตงไทยปั่นนะคะ เราบ้านๆ รู้สึกอากาศหนาวค่ะ อากาศเย็น <chuckles> แอร์ <chuckles> เขาบอกว่าทำงานอยู่ในสนามบินนะคะ อยู่ในสนามบินค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ไม่ทานก็ไปไม่เป็นไรนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ซี่โครงไก่ต้มฟัก ต้มจืด หัวไชเท้า อร่อยมาก ที่สุด ที่สุดที่สุดที่สุดของหัวใจ อืม อยู่ใกล้แม่ดีอย่างเงี้ย อยู่หนูอยู่ใกล้แม่หนูดีอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ขาเมื่อหนูได้กิน ทำไปทานไปนะคะ ทำที่ที่ที่โครงไก่ต้มฟักค่ะ อืม อืม เขาเรียกว่าชิมไปบ่นไปแต่นี้ทำไปทานไป ไว้ตรงนี้นะคะ คุยกัน วันนี้อากาศเย็น <chuckles> สวัสดีนะคะทานกันค่ะใครมาก็ มาคนหนึ่งก็ดีใจนะคะไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงอะค่ะ <chuckles> ไลฟ์ไม่ต้องการให้คนคุย <chuckles> ไลฟ์เอาเพลิน สวัสดีนะคะ แสงแสงน้อยไปเปล่าไม่รู้แต่มุมนี้น่าจะดีนะคะ ขอขอขอ สวัสดีนะคะบรรยากาศ ดีไหมคะรื่นรมไหมคะ <chuckles> สวัสดีนะคะ วันนี้คิ้วชินจังไปหน่อยเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยเขียนคิ้วใหม่นะคะ เมื่อวานชินจังวันนี้วันนี้ชินจังเลยค่ะ <chuckles> คิ้วเหมือนชินจังเลย ดูคลิปตัวเองเมื่อวานนึกว่าชินจัง นึกว่าชินจัง <laughs> สวัสดีนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ คลิปไม่มีอะไรนะคะ คลิปนี้รู้เลยว่าถ่ายเลยว่าได้สองชั่วโมง วันละสองชั่วโมง ขาดอีกหกร้อยชั่วโมง หกร้อยชั่วโมงก็อีกปีหนึ่งอะผ่าน <laughs> ผ่านกดสี่พันชั่วโมง ให้ผู้พร่ำทำเพลงอะทำมันไปวันละสองชั่วโมง คลิปหนึ่งนะคะสองชั่วโมงอะ ถ้าทำหลายคลิปก็ ปล่อยป้ายูเขา เขาจะเขาจะกักเราไว้ก็ช่างเขา เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน <laughs> จริงไหมคะ อากาศดีดีนะคะ ทำงานสนามบินค่ะ <laughs> หนาวมากเลย <laughs> มาจากเอสกิโม <laughs> อร่อยนะคะเนี่ย เป็นคนทำแล้วทานเลย ถ้าของค้างจะไม่ทานนะคะ เป็นคนสดนะ <laughs> ชอบอะไรที่มันสดๆนะ <laughs> มุมนี้น่าจะดีนะคะ ไม่ต้องเอื้อม